ต่อเนื่องกันที่ปฏิบัติการ Army Delivery จากอีกหลายหน่วยทหารนะคะ ที่ส่งภาพกันเข้ามาในวันนี้นะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากองบังคับการศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาฐานมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ พันเอกกฤติพงศ์สมุทรสาคร ผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมกำลังพลชุด Army Delivery สิบสอง คันนะคะนำเอาสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคและข้าวกล่อง วันนี้เมนูก็คือไข่เจียวหมูสับกะเพราไข่เจียวหมูทอดกระเทียม รวมถึงหน้ากากอนามัย ไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านโนนชัยตำบลในเมืองอำเภอเมือง ซึ่งพักอยู่ในบ้านกันช่วงนี้นะคะ ยังคงปฏิบัติตามนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงด้วย เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และแสดงออกถึงความห่วงใยที่ทหารมีต่อพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่รอบค่ายก็จะมีการนำสิ่งของไปมอบให้แบบนี้นะคะ ไปกันถึงชุมชนไปกันถึงหน้าบ้าน จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ